คือเราเพิ่งไปถ่ายรูปตู้กันมา
ถูกต้อง
ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากหาที่นั่ง อยากหาคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่ง มีคาเฟ่อะไรแนะนำไหม
นี่เขาบอกว่า สิบแปด คาเฟ่ย่านสยาม อุ๊ย อุ๊ย ร้านนี้
เฮ้ยนี่เอ้ร้านเนี้ยเฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ อะไรนะบัวลอยอ่ะ
ทุกคน
ดูมันมีบัวลอยด้วยอ่ะ
เห็นไหม
เนี่ย
ชีวิตชีวา
อยู่ตรงไหน
สยามสแควร์ซอยห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราก็อยู่สยามสยามสแควร์ปะ
เออ
<laughs> อยู่ตรงไหนอ่ะ ข้างหลังนี้เหรอ
น่าจะอยู่แถวๆนี้ปะน่าจะอยู่ข้างหลังอ่ะ ยังไง
โอเค งั้นเดี๋ยวเดินไปหาเลยปะ
เลยไหม อ่า
อ่า
ร้านนี้ค่ะเจอกัน
คือแบบว่าตัดสินใจทันทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปจ้า
ไปจ้าこんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อน
เพื่อนซี
วันนี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์วันค่ะ เรามาคาเฟ่ร้านเล็กๆ ชื่อว่าร้าน
ชีวิตชีวาค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าร้านแล้วดู เข้าร้าน <laughs> มาไวมากจ้า
ไม่มีคนเลย
โอเค งั้นเข้าร้านกันเลยดีกว่า ทุกคนน่ากินมาก
บิงซ
มันคืออะไรนะ
ู บิงซูบัวลอยค่ะ
บิงซูบัวลอย มีความแบบไทยจ๋ามากเลย ไปลองกินกันเลยจ้า
เริ่ม อร่อยจนต้องทาบอก อันนี้อร่อย ไข่แดง อร่อย
เห็นว่ะ มีมะพร้าวด้วย
ไง
เนี่ย
เมื่อกี้ก็แบบพยายามตัด อ๋อ ตัดไม่ได้ออกมะพร้าวไม่ใช่น้ำแข็ง
จากว่านะคะ เรามาเช้าเกินไปก็เลยต้องรอดังโงะสามสิบนาที ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ก็คือกำลังมีความสุขกับการกิน
ความโซย
บิงซูมากๆ <laughs> บิงซูอร่อยเวอร์
อืม
เอาเลย เริ่มเลย อืม
นุ่ม นุ่ม
นุ่ม
แบบนุ่มเลยอ่ะ อร่อย
ร้อน
ร้อน
อืมอืม
อืม
อืม นุ่มจริง
มานุ่ม
นุ่ม แต่ทำหกอีกแล้วอ่ะ ไม่เคยมีคลิปไหนที่ไม่ทำหก
หนู
เสร็จแล้วค่ะ
อิ่มแบบจะตายแล้ว <laughs> โอ้
<chuckles> อิ่มมากอิ่มมากแก คือเขาให้แบบเยอะมากจานเบ้อเร่อแบบ
ที่สุดไม่คิดว่าจะให้เยอะขนาดนี้อ่ะ
ใช่
ตอนแรกคือจะสั่งมากกว่านี้ด้วยดีนะยับยั้งใจไว้ก่อน
<laughs> ตอนแรกแบบดู
<laughs>
โอ้ยไข่มุก โอ้ยนู่นโอ้ยนี่
อืม
สรุปก็คือแบบตายจ้ะ <chuckles>
ถูกต้องค่ะ
ตายตั้งแต่จานแรก จานเบ้อเร่อเลยแม่
<laughs> นี่คือแบบพยายามกลืนลงไปแบบกลืนลงไปจะหมดแล้วอีกนิดเดียวอย่างเงี้ย
<chuckles>
<laughs>
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ <laughs>
กด Subscribe ให้
ให้ช่องของเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ถ้าเผื่อใครมีสถานที่มาแนะนำเราก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะบ๊ายบาย
งั้นวันนี้บ๊ายบายค่ะ